พี่น้องสวัสดีจ้า มาอุดรสิพาพี่น้องไปปลูกดอกไม้ปลูกผักในสวนจ้าพี่น้อง ปลูกหยังวะติ คงจะมีหิมะมีฝนเอ้ยมีอัน หิมะอีกแล้วนี่บักแตงพี่น้องบักแตงคู่บักแตงยาวจ้า อันนี้ก็บรอกโคลีบรอกโคลี อันนั้นอัน บูเมอร์โคพี่น้องบูเมอร์โคอีหยัง อีหยังก็นอเพิ่นเอิ้นเนาะ ภาษาไทยแม่ไหมอุดรลืมชื่อว่ะพี่น้อง เนี่ยบูเมอร์โคพี่น้อง ดอกกะหล่ำจ้าดอกกะหล่ำเออดอกกะหล่ำจ้า อันนี้ก็ลาลิเซียนพี่น้องอันนี้ก็ผักสลัด สลัดมิกพี่น้อง อันนี้ก็บักเขือเทศค็อกเทลโตมาเทนพี่น้อง ซูกินี่พี่น้องเอ้ย ปีนี้ของแพงหลายจ้าพี่น้อง หม่องใดเขาเจ้าก็ปิดเบิด อันนี้ดอกไม้อันนี้จะเอาไปใส่กระถางจ้าพี่น้องใส่กระถางอันนั้น เดี๋ยวก็สิแตกออกอันนี้แม่ไหมอุดรก็สิใส่กระถาง จ้าพี่น้องมีอีกสลัดอีกซุ้มหนึงอยู่ข้างใน เดี๋ยวไปเบิ่งในเก็บไว้เข้ากันเนาะพี่น้องเนาะขุดหลุมมันปลูกบักแตงกันจ้าพี่น้อง จ้าพี่น้องเฮาก็ปลูกบักแตงกันเนาะ อันนี้แม่ไหมอุดรปลูกได้สักพักนึงแล้วจ้า มันมีอย่างมากมายพี่น้องเขาก็มีดิน ดินเก่านะจ้าของปีที่แล้วเนาะ ดินเก่าของปีที่แล้ว สิว่าแม่พันธุ์ เขาเอามาลงเลยจ้าพี่น้อง ใส่กากอันนี้ไปจักหน่อยจ้าพี่น้องอัน เวลาหดน้ำน้ำมันก็สิบ่ได้ไหลทิ่มจ้านี่ ไหลไปหม่องอื่น กบจ้าพี่น้องกบเลย ขุดหลุม ปลูกงามกูปีได้พี่น้องบักแตงนี่ งามทุกปีจ้าบักแตง ปีกายนี่แห้งดกคักจ้า แตงอันนี้ สิหลังก็กลัวเก้อพี่น้องบักแตงไง ยาวจ้า ปลูกไปนี่ล่ะ หวังว่าสิบ่มีหิมะลงอีกหรอกพี่น้องเลย หิมะหรือเป็นเกล็ดน้ำแข็งจ้า เขาก็ฟัง ฟังไปพี่น้อง ฟังไปเลย แตงบ่ได้ปลูกเลยจ้ะบ่ได้กินบ่ได้นั่นเลยพี่น้อง บ่ได้ซื้อเลยล่ะจ้ะหน้าร้อน แจกหมู่พร้อมพี่น้องเอาหมู่เนาะเพื่อนบ้านนำหมู่นี่ล่ะ <coughs> หมู่เฮ็ดงานพร้อมจ้ะ กบจ้ะพี่น้อง เบิ่งกันต่อแม่ไม้อุดรสิ ปีนี้บ่มีผักไทยปลูกพี่น้อง อันนี้ค็อกเทลโตมาเต้นก็สิเอาลงนี่จ้าพี่น้อง เอาลง ใส่ตุ้นเนอร์ไปนำพี่น้อง <coughs> ขี้งัวจ้า ขี้งัวใส่ลงไปแล้ว กีฬาเวก เดี๋ยวพี่น้อง ขี้งัวใส่ลงไปแล้วจ้า ประมาณนี้เลย ดินใส่แล้วก็บักเขือเทศลงไปพี่น้อง ดินเก่านำจ้าพี่น้อง ดินนี่ผสมเขาซื้อมาล่ะพี่น้อง ซื้อมา ขุดขุมไว้เมื่อวานนี่พี่น้อง เขาก็มาปลูกจ้า กระเทศค็อกเทลโตมาเต้นเนาะพี่น้อง โอเคจ้า ปลูกเลยจ้าพี่น้อง เขาก็เอาออกจ้า มือเดียวลำบากเนาะพี่น้องเนาะ ก็ออกจากต้นนั้น ใหญ่จ้ะพี่น้อง ใหญ่ยาวบักเขือเทศ ซุปีสิปลูกฝั่งพี้จ้ะพี่น้อง บัดนี้ย้ายมาฝั่งพี้ ลืมบอกบักเขือเทศ ปลูกแล้วหาค้างให้มันพร้อมจ้า ค้างยาวๆ สิล่ะพี่น้อง คนนางอันสิเฮ็ดแกงบอนให้ ค้างก็เป็นยาวๆ สิจ้า ปลูกไปเนาะพี่น้องเนาะ ลงผักแป้นฉัน <laughs> ผักแป้น อันนี้ก็ลูกละของปีไก่เด้อพี่น้อง มันเกิดมาจ้ะ เกิดมาคือเก่า เราก็หาค้างไว้ เขือเทศสักลงไปพี่น้อง สักลงไปเพื่อสิได้อัน เวลามันขึ้นมาจะเป็นพุ่มพี่น้อง ค้างบักแตงเก่าพี่น้อง อันนี้ พุ่มเก่า บักแตงค้างนี่ก็จ้า เห็นบ่ ซากมันยังเหลืออยู่จ้ะ เฮาก็เฮ็ดค้างเฮ็ดหยังให้มัน เต็มนี่จ้าพี่น้อง เต็มเลย เก็บไว้เขา คันมันใหญ่เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งปลูกบรอกโคลีกับอันนั้นเตือนต่อเนาะพี่น้องเนาะ พักวิดีโอไว้ก่อนจ้า จ้าพี่น้อง ต่อจ้า บรอกโคลีเฮาพี่น้อง บรอกโคลีเฮาคือบ่มีหยังมากมาย เตรียมดินไว้จ้าพี่น้อง เฮาก็สักอันนี้ไว้นำว่าหยังเนาะ ลมแฮงมากเลยจ้าพี่น้องมื้อนี้ ลมซา ปลูกเป็นแถวไปพี่น้อง ใส่ตุนเนอลงไป ขุดหลุมเนาะพี่น้องเนาะ หลุมน้อยๆ บรอกโคลีลงไปจ้า <coughs> ฝังพี่น้อง ใหญ่เองพี่น้อง งามกว่าปีกัน บรอกโคลีฉันก็ได้ คุณนักบ่าเพิ่น ประมาณนี้จ้าพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งอันดอกกะหล่ำอีกนะจ้าเนาะ ดอกกะหล่ำอีกจ้า ดอกไม้ยันปลูกแล้ว จ้าพี่น้อง อันนี้บลูมังโคเฮาพี่น้อง มาสักไว้พี่น้อง อันนี้ จะบ่ได้หลงว่าบรอกโคลีหรือว่าอันบลูมังโคเนาะ สามันใหญ่จ้าพี่น้อง ดอกกะหล่ำจ้าพี่น้อง ปลูกงามกู้ปีเด้อพี่น้อง หัวก็ใหญ่จ้า ปลูกใหญ่ไปนี่นะพี่น้อง อันนี้ผักซีพี่น้อง ผักซี ผักซีของปีที่แล้ว หว่านไว้พี่น้อง ใส่ลงไปจ้า ตุนเนอร์ก่อนพี่น้อง ฉันใส่ไปแล้วตุนเนอร์ ขี้งัวอัดแห้งจ้า ประมาณนี้พี่น้อง ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่ง ฉันปลูกกันซูกินี่อีกพร้อมจ้า จ้าพี่น้อง ขุดหลุมเนาะ ซูกินี่มันต้นใหญ่พี่น้อง ซูกินี่มันต้นใหญ่ต้นยาวอยู่ มันก็หว่านประมาณนี้แหละจ้า วางระยะห่างจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันใหญ่มาพี่น้อง ใส่ตุนเนอร์ ตุนเนอร์ก็คือปุ๋ยขี้วัวอัดแท่งพี่น้อง รอบๆจักหน่อย ใส่พอประมาณพี่น้อง เดี๋ยวมันสิสักไว้พี่น้อง ว่านี่คือซูกินี่เขียวจ้ะ สีเหลืองบ่มี สีเหลืองบ่มี ปีนี้เพิ่นว่าร้านน่ะเนาะ แพงพี่น้อง โอ้ย มีแต่แนวแพงๆ อันนี้ก็ 5 ยูโรเด้อพี่น้อง มึงนี่ ซื้อต้นพันธุ์มา ตอนแรกก็หว่านในเองพี่น้อง มันอันนั้นบ่ทันแล้ว อากาศเนาะพี่น้องเนาะ จ้าพี่น้อง ประมาณนี้นะจ้าพี่น้อง โอเค ไปเบิ่งผักสลัดบัดนี้พี่น้อง จ้าพี่น้อง ต่อจ้า สลัดมิกซ์ สลัดมิกซ์ เขาเจ้าจัดเรียงเม็ดมาให้เรียบร้อยพี่น้อง จัดเรียงเม็ด จัดเรียงหยังมาให้เรียบร้อยจ้านี่ เป็นแถวเป็นแนว แต่ละขั้นละตอนสินะจ้าพี่น้อง อันนี้เป็นสีแดง สีเขียว เพียงแต่เฮาหดน้ำพี่น้อง หดน้ำเปียกเรียบร้อย เฮาก็ดินกลบจั่งซี้จ้า ดินกลบเลย เกิดขึ้นง่ายจ้าพี่น้อง ประมาณนี้จ้าพี่น้อง สลัดจ้า โอเคจ้า ถามมาเบิ่งกัน พุ้นละมันใหญ่เนาะ บัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ มักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์แม่หมายอุดรนำเด้อจ้า ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า